Club Friday Show.
ตอนที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะในเรือนจำเนาะก็เริ่มมีเสียงจากคนรอบข้างเอ้ยแฟนทิ้งแน่เลยรับรองเขาต้องแบบเทแน่เลยมันสั่นคลอนความเชื่อใจหรือความไว้ใจของเราบ้างไหมคะ
มาก มากที่สุด
อืม
มากที่สุดเพราะเราคิดอยู่แล้วว่าเลี้ยวแล้ว ต้องเลี้ยวแน่ๆคนนู้นก็บอกว่าคนนี้เมียเลี้ยวแล้วไปแล้วแฟนเลี้ยวคนนู้นคนนี้ก็บอก
อืม
เหมือนทุกคนเนาะที่เราเคยคุยนะเหมือนทุก
เหมือนทุกคน
ค่ะ
คนที่แบบเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะมั่นใจได้เลยว่าแฟนต้องทิ้งแน่นอนเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
แรกๆก็ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้วิธีทำก็คือเขียนจดหมายด่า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 
อืม
ด่าเลยเหรอไม่คิดถามเขาหน่อยเหรอ
ด่าด่า ไม่ด่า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 เขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อนพออารมณ์ดีขึ้นก็ขยำทิ้ง
เอาคิดไว้ก่อน
<laughs> มันทำได้แค่นั้นเพราะว่าการที่จะส่งจดหมายหรือว่าทำอะไรออกมาเนี่ยมันค่อนข้าง
อ๋อ
เออโชคดีแล้วแหละที่ส่งไม่ได้
ยากครับ ครับไม่
ไม่งั้น
อ๋อ
งั้นเขาจะ
เขาจะไปจริงๆ
ใช่
ค่ะ
ด่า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 เขียนด่าไว้เยอะมากแล้วแล้วก็พอมานั่งอ่านตอนอารมณ์เย็น ไม่ควรว่ะ
อืม
ทิ้ง ก็แล้วก็
ค่ะ
คิดว่า เขาไม่ผิด สิ่งที่ผิดคือเรา ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เอง
ค่ะ
สิ่งที่เขาจะเลี้ยวหรือว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นเนี่ยมันไม่ผิด ผิดที่ตัวเรา โทษตัวเองเดียวแล้วก็ห่วงพ่อแม่อย่างเดียว
อืม
กลัวว่าออกมาแล้วจะไม่เจอเขา
ค่ะ
ก็จะมีเพื่อนเป็นหัวหน้า คอยบอกตลอดว่า ผมเขียนหาพ่อหาแม่ไปเป็น10 ฉบับแล้วทำไมเขาถึงไม่ตอบผมเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
เพื่อนผมก็เข้าไปดูให้บอกว่าไม่เป็นไรเขาดูดีเขาแจ่มใสเขาสดชื่นขึ้น
อืม
ก็จะบอกกันแค่นี้
ค่ะ
จนถึงวันเขาโทรผมโทรไปเขาก็ไม่รับได้มีโอกาสได้โทรวิดีโอคอลไปเขาก็ไม่รับ จนวันปีใหม่ผมก็เลยส่งข้อความไปสั้นๆว่า สวัสดีปีใหม่ครับพ่อ
อืม
อีกวันหนึ่งเขาถึงจะรับโทรศัพท์ผม
เหรอคะ
แล้วเราทราบไหมทำไมเขาไม่รับทำไมเขาไม่ตอบเรา
เออ สาเหตุคือ
เขา คงอยากให้ลูกเขาโตขึ้นแล้วเขาไม่อยากจะ เขากลัวว่าผมจะถามอะไรว่าเรื่องข้างนอกเป็นยังไงบ้างไม่อยากจะสร้าง ให้ผมเครียดอยู่ข้างใน
อืม
ไม่อยากจะตอบไม่อยากจะคุยก็คือแบบระยะเวลามันสั้นๆเขาก็คิดแบบนี้แต่ข้างในอ่ะมันนานแต่ข้างนอกผมว่ามันนานกว่า
เขาเข้าไปโดยที่จริงๆแล้วเขามีความจำเป็นต้องได้รับยาอยู่ แต่เขาเข้าไปโดยที่เขาไม่เอายาไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากประสบการณ์จริงๆแล้ว เขาควรต้องเอายาเข้าไปไหม
ควรค่ะควรต้องรับประทานยาประจำ
อืม
ประจำของเรา
คือแบบไม่ขาดห้ามขาดอะค่ะ
อืม
แต่นี่คือขาดยาไปแล้วคราวเนี้ยเหมือนเราต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่มาปรับเคมีในสมองใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าในนั้นก็มี
มีอะไรฮะ
ผมได้ มีคุณหมอมาคอยประเมินสถานการณ์ว่าคุณมีผมเขาถามผมว่าผมเป็นสภาวะซึมเศร้าไหมเป็น
อ๋อ
ค่ะ
โรคอะไรหรือเปล่าผมบอก มีครับผมนอนไม่หลับผมน่าจะเป็นสภาวะซึมเศร้าครับเขาก็จ่ายยามาให้ ในนั้นมันจะมียาอยู่3 เม็ด หนึ่งเม็ดก็คือยานอนหลับ
อืม
พอกินไปอีกตัวหนึ่งก็คือยา คลายเครียด
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือยาบำรุง
อืม
มันทั้งคลายเครียดทั้งนอนหลับแล้วก็ให้หิวคือมันตีกันมั่วไปหมดเลยผมก็เลยไม่กิน
อีกแล้ว <chuckles> ค่ะ
ครับผมก็เลยเลือกไม่กินเพราะว่าจะง่วงก็ง่วงจะเบลอก็เบลอทั้งง่วงทั้งเบลอหิวแสบท้องอีกโอ้มันตีกันมั่วเลย
อืม
วันไม่ได้ทำอะไรผมบอกไม่เอาแล้วผมเลยเข้าใจว่าพวกคนที่อยู่ในนั้นแล้วมีอาการหลุด มันเป็นยังไงบางคนนอนคุยกับไฟคุยกับ
อืม
เพดานคุยกับลูกกงอะไรไปบ้างผมไม่เอา ผม ขอเลือกที่จะบำบัดด้วยตัวเอง
อื
ก็คือไม่นอนไม่กินไม่หลับก็คือไม่หลับนอนผวาก็ผวา
ม อืมค่ะ
สู้กับมัน
สู้กับมัน
ผมไม่ได้บอกว่านี่คือบรรทัดฐานนะ เราคิดว่าที่เราสู้แบบนั้นถูกหรือผิด
ณวันนี้ผมว่าคิดว่ามันผิด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอาการมันจะกำเริบมาตอนไหนเราควบคุมมันไม่ได้ทางที่ดีเราควรอยู่ในคำปรึกษาของแพทย์ดีกว่า
ค่ะเพราะจริงๆเท่าที่เคยรู้มาค่ะการที่มีภาวะในเรื่องของโรคซึมเศร้าเองไบโพล่าเองยังไงก็ตามต้องทานยา คนรอบข้างต้องเข้าใจและอีกส่วนหนึ่งถึงจะเป็นตรรกะการใช้ชีวิตแต่ตอนนั้นเติ้ลคิดว่าไม่เป็นไรเราใช้ตรรกะการใช้ชีวิตเราใช้วิธีการในการสร้างวิธีคิดให้กับตัวเอง
ครับ
แต่มันทำให้เราไม่รู้เลยค่ะว่าภาวะของสมองสารเคมีต่างๆในสมองมันจะปรากฏอาการขึ้นมาเมื่อไหร่
ใช่ครับ
วันที่เดินออกจากเรือนจำนิวนิวก็ไปรับด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะวินาทีที่เห็นเขาออกมา เขาสดใส มากขึ้นกว่าที่หนูเคยเห็นหรือมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง
ก็ดูสดใสนะคะมันเหมือนมันหลุดพ้นทุกอย่างแล้วอะค่ะก่อน
ค่ะ
เหมือนมันจบแล้วใช่ไหม
หน้านั้น ใช่ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นอะตาเขาจะแบบ มันเศร้าตลอดอะค่ะถึงบางทีปากเขายิ้มเราก็รู้ว่าเขาเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้มันไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะพี่เนาะพอเราเจอกันมันก็เหมือนแบบปลดล็อกทุกอย่างไปแล้วอะค่ะ
อืมค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวที่ อย่างที่หลายๆคนได้ติดตามกันไปคือมีเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ซึ่งในฐานะที่เป็นคนที่ดูจากข่าว เอาจริงก็ค่อนข้างตกใจว่าเอ๊ะตกลงคืออะไรกันแน่นะ แล้วก็มีอะไรก็ตามต่างๆนานามากมายคือวันนี้ยุคของสังคมก็เปลี่ยนไปค่ะพอเป็นสังคมโซเชียลปั๊บทุกคนพร้อมจะคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ซึ่งบางทีเราต้องเตือนกันเสมอว่าเฮ้ยคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าหรืออะไรก็ตามอย่าไปอ่านเยอะเนาะเพราะเวลายิ่งอ่านเยอะมันจะเริ่มกลับไปสู่ภาวะกดดันที่เติ้ลเคยเจอละ คนนั้นจะมองเรายังไงคนนี้จะมองเรายังไง เล่าทั้งหมดให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
ผมเป็นสภาวะตั้งแต่ออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า แล้วเราจะเปิดได้เมื่อไหร่เราจะบอกสังคมได้เมื่อไหร่ว่าเพราะเราออกมาแบบเงียบๆเราจะบอกสังคมได้เมื่อไหร่เราออกได้แล้วทางคนนี้อย่าเพิ่งบอกยังไม่ต้องบอก
ค่ะ อืม
มันก็เกิดเป็นความเครียดขึ้นมาแล้วมันหลายๆอย่างมันวันนั้นเป็นการที่ไปกินเลี้ยงกันภายในครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องกลับมาแล้วก็เรามานอนที่โรงแรมก่อนนอนเนี่ย
ค่ะ
นิวเขาก็บอกว่า พี่ไม่เคยปกป้องหนู เอ้ เอาแล้ว
อืม
เราตรงไหนว่าเราผิดตรงไหนว่าก็นั่งคิดอยู่คนเดียว พี่ไม่รักหนูรัก แล้วสักพักพวกเขาก็เดินเข้าห้องน้ำไปหายไปเป็นชั่วโมงแล้วปล่อยให้ผมนั่งคิดอยู่คนเดียว เอาแล้วอาการเก่ามาแล้ววนลูปมาแล้ว
อืม
อาการเดิมเลย
ตอนนั้นนิวเป็นอะไรคะหนู
ไม่ค่ะคือ เหมือนว่าเราคุยกันเขาก็ถามเรื่องเก่าๆมาอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าพี่ไม่เคยปกป้องหนูเลยแล้วหนูก็เลยแบบงั้นไม่เป็นไรหนูก็ไปอาบน้ำไปแช่อ่างจากุชี่ของหนูใช่ไหมคะ
คือมันบังเอิญเราหลุดประโยคนี้ออกมา
ใช่ค่ะแล้วเขาก็สงสัยนั่งคิดแต่คือไม่ได้บอกเราไงคะเราก็คิดว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเราก็เข้าไปอาบ
ซึ่งเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขากำลังวนอยู่
ไม่รู้เรื่อง ใช่ค่ะหนูก็ไปอาบน้ำทำตัวปกติออกมาปุ๊บหนูก็กินยาแล้วก็นอนแล้วนะพี่พอนอนปุ๊บมันมี เท้าขอโทษค่ะ <laughs> มันมีเท้าอยู่เท้านึงมาแตะหน้าขยี้หน้าอย่างเงี้ย
มันเข้ามาขยี้หน้า แตะหน้า มันไส้
แล้วหนูก็
มันแต่มันมาแตะหรือมันมา
ครั้งแรกเนี่ยมันมาแตะแล้วขยี้
มันแตะ
อืม
<laughs> แล้วหนูก็ลืมตาขึ้นมาแบบงงๆแล้วหนูก็มองหน้าแล้วเขาก็ เดินหายไปหนูก็ อะไรก็เลยเดินไปไปนอนไปเดี๋ยวพาไปนอนก็แบบไปที่รักไปนอนอะไรเงี้ยสงสัยเรียกร้องความสนใจว่าแบบเราไม่สนใจปะอ่ะไปนอนด้วยกันแล้วจับหน้าอกเหมือนเดิมนอนหลับโอเคหลับไปก็ไม่มีอะไรค่ะวันนั้นจนเราไปหนูคิดว่าถ้าเกิดพี่เขาออกมาใช่ไหมคะหนูจะพาไปเที่ยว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 สักเดือนนึงเนี่ยแล้วเราค่อยกลับมาลุยงานกันให้เขาแบบสบายใจก่อน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พอที่เชียงใหม่เนี่ย เราได้มีการดื่มกันนิดนึงเนาะแล้วก็เขาก็ดื่มหนูก็ดื่มแล้ว เขาคงคิดวนอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอะค่ะคิดว่าเรื่องนู้นต้องเป็นอย่างนี้เรื่องมดต้องเป็นเรื่องช้าง
คือตอนนั้นมันกลับมาหมดแล้ววนลูปมันกลับมาเป็น
เอา
อืม
คนที่ปฏิปต่อเรื่อง
ทุกอย่าง มา
ได้
แต่ว่า
ต่อ
เอง
มันเป็นอาการที่มันกลับมากำเริบนั่นเอง
ใช่ครับเป็นคนเป็นนักเขียนวิญญาณนักเขียนเข้ามาครับ
เขาสามารถสร้างหนังได้เป็นเรื่องๆอะค่ะโดยที่แบบโอ้โห พี่นี่หัวแบบสุดยอดมากเลยอะไรเงี้ยมโนเองทั้งหมดเลยค่ะ
คือมโนเองทั้งหมดเลย
แปลว่าไม่
อ้าวก็เราเป็นพระเอก
มีความจริงอยู่เลยเหรอ
ไม่มีมโนว่า ถ้าสมมติว่าเพื่อนเขาคนนี้ โทรมาหาหนูปุ๊บเนี่ย เราต้องไปเป็นแฟนกันแน่ๆเลยต้องแอบไปมีอะไรกัน
เราเป็นห่วง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
คือคิด พะวงแล้วก็
คิดไปเองค่ะจินตน
จินตนาการไปเลย
ความหึงหวงเนี่ยผมให้สองคำนี้เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบแต่ความเป็นห่วงมันคืออารมณ์ที่มันเหมือนกับ
าการไปเอง
อืม
มากกว่ามันคิดหน้า ปัจจุบันแล้วก็หลัง
อืม
เราถึงเป็นห่วงในสิ่งที่เขาจะเจอ ในเวลาที่เราอยู่ไม่อยู่กับเขาเราเขาเจออะไร เขาจะเป็นยังไงคนที่เข้ามามันจะเป็นยังไง
อืม
มันห่วงไปหมดมันห่วงจนถึงขั้นว่าเราเคยเดินล้มพลาดมาจากธุรกิจที่เราทำหรือการทำแล้วเรามาเจอคำพูดเหมือนกับที่เราเคยพูดว่าช่างแนวไม้
อืม
ช่าง เดี๋ยวก็เริ่มต้นใหม่พรุ่งนี้ก็ชีวิตก็เริ่มต้นใหม่แล้วเพราะเงินมันหามาง่าย
อืมอืม ค่ะ
แต่เฮ้ยพอเรามันล้มมากๆแล้วเรา เรากลับไปไม่ได้
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงว่าเขาจะเจอแบบเรา
ค่ะ
มันก็เลยวนลูปว่าเราเขียน
แล้วเรารู้ตัวไหมคะว่าเราทำอะไรเขาไปบ้าง
ณวันนั้นเหรอครับณวันนั้นผมไม่รู้ตัวณวันนั้นผมรู้แค่ว่าเรานั่งคุยกันแล้วเราก็ มีปากมีเสียงกันทะเลาะกันมีแต่มันภาพมันตัดไปตรงที่ว่า ผมเดินออกมาแล้วก็จะมาตามแล้วทำไมยังไม่เข้าไปนอนอีก
อืม
เอาไปไหนแล้วผมก็ยังโทรไป ในระหว่างนั้นอ่ะมันก็มีไลน์เข้ามาเด้งขึ้นมาว่าเติ้ลธนพลทำไร แล้ว ทำอะไรวะกูทำอะไรลงไปวะ
อืม
ตัดกลับมาที่นิวนิวเขาทำอะไรหนูบ้าง
คือหนูนั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ยค่ะเหมือนเป็นโต๊ะแบบนี้ค่ะกับพื้นอยู่นี่ใช่ไหมเขาเดินเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็แบบเตะเสยเลยค่ะเตะเสยหน้าหนูแล้วก็ได้อีกดอกที่สองอะไรเงี้ยหนูก็แบบ
ค่ะ อืม
แบบป้องกันตัวแล้วแล้วคราวเนี้ย
ค่ะ
พอหนูโอเคเราแยกย้ายกันแล้วใช่ไหมคะหนูก็รอให้เขาเนี่ยเข้าห้องไปเพื่อเราเนี่ยจะได้หนีออกจากตรงนั้นเราไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบเป็นใครมาทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบหนูไม่โอเคมากๆเลยไม่ว่าพี่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นบ้าใส่หนูจะเป็นโมโหอะไรใส่หนูอะหนูรับได้หมดทุกอย่างแต่พี่ทำร้ายร่างกายหนูหนูไม่โอเค
อืม อืม อืม
แล้วเช้า
ณตอนนั้นเขาเดินไปเนี่ยเขาเมาอะหรือเขาเป็นไร
คือน่าจะแบบไม่มีสติแล้วอะค่ะทั้งดื่มไปด้วยทั้งไม่มีสติแล้วก็ไปเลยค่ะเข
อารมณ์โกรธ
อืม้
าห้องไปแล้วหนูก็ไปเหมือนกันค่ะหนูก็ออกมาโทรหาทนายโทรหา ทนายว่าแบบหนูโดนทำร้ายร่างกายนะหนูต้องไปทำไงก่อน
อืม
ไปหาตำรวจไป โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
ซึ่งปากข้างในเนี่ยฉีกต้องเย็บ5 เข็ม
อืม
หัวอีกแล้วก็แบบทั้งร่างกายมันเหมือนโดนลบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือถ้าเกิดวินาทีนั้นอ่ะเขาอ่ะแบบ พูดว่าพี่ขอโทษแค่เนี้ยหนูคงเลี้ยวหัวรถกลับไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ซึ่งเขาบอกกับทุกคนว่าเขาไม่ได้ทำหนู ไม่ได้ทำแล้วเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเขาไม่ได้ทำ
อืม อืม
หนูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วที่หนูโดนคืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยต้องมานั่งทบทวนว่าเฮ้ยฉันทำไปจริงๆอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะค่ะ
ก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาทั้งหมดไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยระหว่างเราไม่เคยมี
ไม่เคยค่ะไม่เคยทำร้ายร่างกายไม่เคยแตะเลยเนาะ
เราเคยค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ ซีนของการทำร้ายร่างกายที่มันเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่มีภาพนี้อยู่เลยเนี่ยเอาพูดตรงๆมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะฮะเพราะมัน
ค่ะ
อืม
สามารถไปไกลกว่านั้นได้ไง
ใช่ค่ะอันนี้เราได้ปรึกษาหมอแล้วคุณหมอบอกว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับหลายๆคนมาแล้วซึ่งเขาเรียกว่าภาพส่วนหนึ่งเนี่ยมันหายไปของสมองเนี่ยมันหายไป
อืม ค่ะ
โดยที่เขาทำอะไรไปโดยที่แบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะแบบฆ่าเราก็ได้ <laughs> โดยที่แบบ เขาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยจะรู้ตัวอีกทีก็แบบอารมณ์เย็นลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งมันต้องใช้การรักษาต่อเนื่อง
เอาถามเติ้ลตรงๆ จนอารมณ์เย็นลงแล้วจนเห็นข่าวจนทุกอย่างแล้วอะ จำได้ไหม
ผมมานั่งค่อยๆนั่งคิดว่า ทำหรือวะ ทำหรือเปล่า
อืม
แต่ คงไม่มีคนบ้าที่ไหนเอาหัวไปนั่งโขกบันไดเองหรือว่าเอาปากไปวิ่งชนอะไรให้มันเกิด
อืม อืม
จังหวะตรงนั้นเติ้ลทานยารักษาตัวอยู่หรือเปล่าไม่ได้ทานหมายถึงว่าตั้งแต่ออกมาจากมันก็ไม่ได้ทานยามันเลย
เป็นแผล ไม่ได้ทานครับ ครับ ไม่ทานครับ
อืมแปลว่าหยุดยาไปนานมากเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วนิวนิวยังไงคะคือเราก็คงงงอะเนาะเจ็บตัวส่วนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรักกันต้องทำร้ายเราขนาดนี้
โกรธ
แต่ทั้งหมดคือเอ้า เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำเลยภาพมันหายไป
ไม่ได้ทำ ซึ่งตอนแรกอ่ะหนูไม่รู้ว่าเขามีสภาวะภาพที่มันหายไป
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นเรามีความรู้สึกแค่ว่าโกรธโกรธมากแล้วยิ่งมาได้ยินข่าวว่าไม่ได้ทำเราเนี่ยเรายิ่งโกรธมากยิ่งไม่
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าเขาไม่ยอมรับ
โอเค ใช่แล้วหนูก็รู้สึกว่าโอ๊ยหนูไม่โอเคแล้วหนูแบบดีกับพี่ขนาดนี้ทำไมพี่ถึงแบบทำอย่างนี้กับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดินหน้าแบบบอกทนายเลยว่าฟ้องไม่เอา
อืม ค่ะ อืม
ก็คือไม่เอาแล้วคือถ้าเกิดเป็นลูกผู้ชายทำยอมรับก็คือจบแล้วหนูก็ให้อภัยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อือฮึ
แต่นี่คือคุณไม่ยอมรับอ่ะหนูก็ไม่โอเค
อือฮึ
จนหนูก็ไม่รับโทรศัพท์เขาเขาโทรมาประมาณวันละเป็นร้อยสายอะค่ะ
อืม
2 วันนะคะที่หนูอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพมันแบบทุกอย่างมันแบบ แย่ไปหมดแล้วแบบสับสนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มาเจอเขาพอได้มาเจอเขาที่รายการหนึ่งใช่ไหมคะพอมานั่งเนี่ยเห็นแววตาเขาอะรู้เลยว่าเขาแย่แล้ว เขาหนักแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแววตาเขามันแบบแดงก่ำแล้วแบบ
อืม
มันแบบมันสื่อได้ว่าแบบมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นอะความโกรธอะมันหายไปหมดเลยนะพี่มัน
อืม
ขนาดเขายังไม่ขอโทษนะคะความโกรธมันหายไปแล้วคราวนี้เหลือแต่ความเป็นห่วงแล้วว่าเฮ้ยเขาโอเคไหมเนี่ยเขาโอเค
คือด้วยความที่หนูอยู่ใกล้ชิดและชินกับอาการเขามาก่อนหนูเห็นหน้าเขาวันนั้นนะหนูรู้แล้วแหละว่า
ใช่ค่ะ เขาไม่โอเคค่ะ
กลับไปที่
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
จุดเดิมอีกแล้ว
หนูกลัวมากเลยว่าเฮ้ย เขาจะแบบฆ่าตัวตายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
กลัวกลัวตรงนั้นกลัวว่าแบบ ตอนนั้นพี่คิดยังไงอยู่
คิดว่าไม่ไหวคิดว่ารับตัวเองไม่ได้ ผมโทรหาคุณพ่อคุณแม่โทรหาผู้ใหญ่ที่นับถือ แล้วผมก็บอกผมไม่ไหวผมไม่โอเคกับตัวผมเองสิ่งที่ดีที่สุดก็คือขอโทษ
อืม
ผมก็พยายามโทรไปขอโทษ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 อย่างเดียว
อืม
ติดต่อทางไหนได้ผมว่าผมขอโทษผมขอโทษไม่รู้หรอกว่าทำหรือไม่ทำมีสติหรือไม่มีสติทำหรือเปล่าจนผมบอกคำเดียวแล้วผมขอโทษ
นิวกลัวไหมว่าเขาจะทำร้ายเราอีก
กลัวถ้าเกิดก็แค่เลิกอีกครั้งหนึ่งคงไม่มีโอกาสให้แล้วแค่นั้นค่ะ
ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก